โอ้โห แล้วดู skin นี้ครับทุกคนครับ โคตรสวย นี่คือ skin ใหม่ของเกม Naraka Bladepoint นะครับผมเป็น skin ของ Nier Automata ครับ ผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยไม่เคยเล่นเกม Nier Automata หรอก แต่ skin เนี่ยมันคุ้นหน้าคุ้นตาทุกคนอย่างแน่นอน อุ้ยสำหรับ Nier Automata นะครับผมเป็นชื่อเกมเกมหนึ่งที่อยู่ใน PlayStation นะครับผมซึ่งเป็นเกมที่ปล่อยมาหลายปีมากๆ หลายๆคนเนี่ยอาจจะไม่รู้จักเกมด้วยซ้ำแต่ผมเชื่อว่าใครที่อยู่ในโลกอนิเมะหรือโลกของการเล่นเกม จะต้องเคยเห็นตัวละครตัวนี้ผ่านตามาจากที่ใดที่หนึ่งแน่นอนครับ และวันนี้ครับตัวเกม Naraka Bladepoint ครับได้เอา skin นี้เข้ามาอยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยครับผมและเป็นการ collab กันอย่างเป็นทางการของตัวเกมทั้งสองเลยนะครับก่อนเราจะจากกันไปนะครับเอกลักษณ์ของเกม Nier Automata กับตัวละครตัวนี้จะมีอยู่อย่างหนึ่งครับเวลาเรากระโดดหรือว่าเราขยับเราจะมองเห็นบางอย่างที่มันที่มันที่มันที่ไอตรงนี้แหละครับคือจุดขายของเกมนี้และ skin นี้จริงๆครับ